มีเรื่องราวสุดลี้ลับค่ะ เป็นเรื่องของฝรั่งเจอดี ลบหลู่วัดพระแก้วจนเจออาถรรพ์จนต้องรีบติดต่อมาที่ประเทศไทยค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็เลยจะนำเอาเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ของวัดพระแก้ว ที่ได้รับการเปิดเผยจากหม่อมราชวงศ์จักรรถจิตพงศ์ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมว่าได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวเยอรมัน ชื่อว่านายเจอเกนซีเคยส่งจดหมายมาแจ้งความประสงค์ขอส่งคืนเศษแก้วสีเขียวมรกตที่เก็บไปจากเจดีย์พระมณฑปในวัดพระแก้ว โดยภายในซองจดหมายยังบรรจุแก้วสีเขียวมรกตขนาด1x 1 นิ้วมาด้วยค่ะ นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวนี้ให้เหตุผลในการนำเศษแก้วมาคืนค่ะ บอกว่าตั้งแต่นำเศษแก้วกลับไปที่เยอรมันชีวิตมีแต่สิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นค่ะ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่าจดหมายของนายเจอเกนซีที่เขียนมานั้นระบุว่าได้มาท่องเที่ยวที่กรุงเทพกับแฟนสาวเมื่อ 2-3 ปีก่อน แล้วประทับใจวัฒนธรรมของประเทศไทยมาก แล้วก็ได้ไปเที่ยวที่วัดพระแก้ว ระหว่างเดินชมความงดงามของสถาปัตยกรรมอยู่ค่ะ ก็พบกับแก้วชิ้นเล็กๆสีเขียวตกอยู่ที่พื้น เข้าใจว่าเป็นแก้วประดับจากเจดีย์องค์ใดองค์หนึ่งนี่แหละค่ะ แล้วร่วงลงมา เวลานั้นก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสัญญาณจากพระพุทธเจ้าที่อนุญาตให้นำชิ้นแก้วเนี่ยเก็บไปเป็นที่ระลึกได้ในการเยี่ยมชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนั้นนะคะ ก็เลยถามไกด์ที่นำเที่ยวว่าสามารถเก็บเศษแก้วนี้กลับไปได้ไหม ไกด์ก็ตอบกลับค่ะ บอกว่าลองกำหนดจิตแล้วก็ขอจากองค์พระพุทธรูป ขณะนั้นก็บอกว่ารู้สึกเหมือนได้รับสัญญาณนะคะ จากองค์พระว่าเก็บไปได้ แต่ในขณะนี้ตอนนี้กลับรู้สึกละอายใจมากที่ตอนนั้นเข้าใจผิดนะคะ ทั้งนี้เพราะตั้งแต่ได้แก้วชิ้นนี้มามักจะพบแต่เรื่องโชคร้ายตลอดเลย ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันกับแก้วที่เก็บมาจากวัดพระแก้วหรือไม่ ก็เลยตัดสินใจว่าจะส่งแก้วคืนค่ะ เพราะว่าคิดว่ามันไม่สมควรที่จะเป็นเจ้าของแก้วชิ้นนี้ หม่อมราชวงศ์จักรรถค่ะ กล่าวอีกว่าชิ้นแก้วที่นายเจอเกนซีเนี่ยนำมาคืนเนี่ยเข้าใจว่าททท.เนี่ยคงจะนำไปส่งคืนที่วัดพระแก้วแล้ว โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันน่าจะถือเป็นโชคร้ายที่นำของศักดิ์สิทธิ์ไปเป็นของที่ระลึกด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการหรืออาจจะเชื่อกลุ่มมัคคุเทศก์ที่ไม่มีจรรยาบรรณนะคะ เพราะคนไทยก็มีความเชื่อกันค่ะว่าอย่าไปเก็บสิ่งของต่างๆภายในวัดกลับไปไว้ที่บ้าน เพราะว่ามันอาจจะเกิดโชคร้ายได้หรือมีอันเป็นไปต้องเจ็บป่วยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งผู้เล่าเรื่องค่ะเขาก็ได้แชร์ประสบการณ์ของตัวเองด้วยนะคะ บอกว่าเมื่อครั้งไปบูรณะพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมเนี่ยคนงานที่เข้าไปซ่อมแซม ก็แอบนำวัตถุโบราณเนี่ยกลับบ้านไปเหมือนกันทำให้เกิดสิ่งไม่ดีกับชีวิตค่ะ จนต้องนำโบราณวัตถุ ชิ้นนั้นนะคะ กลับมาคืนแล้วก็ทำพิธีขอขมาที่วัดค่ะ จากนั้นปัญหาต่างๆก็หมดไป สมบัติของวัด โบราณสถาน โบราณวัตถุ ไม่ว่าจะอยู่บนดินในน้ำไม่ใช่สมบัติของใครค่ะ แล้วก็ไม่มีใครสามารถนำมาเป็นสมบัติส่วนตัวได้ของทุกสิ่งมีคำสาปค่ะ มีคาถากำกับด้วย เพราะไม่ต้องการให้คนนำไปเป็นสมบัติส่วนตัวค่ะ แต่เป็นสมบัติของแผ่นดิน